True Fantasia ครับ
ครับผมสวัสดีครับกรีนนิธิวัฒน์จาก True Fantasia ครับ
ทั้งสองคนเลยนะฮะ
ครับผม
สวัสดีทั้งสองคนด้วยแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาส่งซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับผมทั้งหนุ่มกรีนก็จะเป็นเพลงไงก็ได้ใช่ไหมครับผม
ไงก็ได้ครับผมชื่อเพลงไงก็ได้
ไงก็ได้ส่วนของ Kacha นะครับสำหรับผู้ชายบ่ายสองเนี่ยถึงเวลาเดี๋ยวเราคงจะต้องคุยกันหน่อยเอ่อเพราะว่ากระแสตอบรับเนี่ยดีมากทั้งสองเพลงเลยทีเดียวนะครับ
อ่า อ่า
ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นถามกันก่อนดีกว่าตอนนี้ถามสารทุกข์สุขดิบกันก่อนดีกว่านะครับผมกรีนช่วงนี้ไปไหนมาไหนบ้างครับ
ครับผม ช่วงนี้ก็ตะกี้มาจากไม่ลาซานไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มาจาก
อ่าก็ช่วงช่วงนี้ดีครับช่วง
เป็นไงบ้างครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่กรีนเรียนจบพอดีเพราะจบเมื่อ
ครับผม เฮ้ยกรีนจบอะไรฮะเรียนอะไร
จบนิติศาสตร์จุฬาครับผม
นิติศาสตร์จุฬาโอ้โหเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายนะครับหนุ่มกรีนของเราเป็น
ใช่ ช่วยไม่ได้เลย
เป็นคู่แข่งกับลีน่าจังนะครับปรึกษาปัญหา
ใช่
ว้าย
ฟรี
แล้วนี่คือกินจะเปิดช่องปรึกษาปัญหากฎหมายแข่งกับอาจารย์ลีน่านะฮะ
อาจารย์ลีน่าแต่คุณ
นะฮะแต่อาจจะไม่แซ่บเท่าอาจารย์ลีน่า
อันนี้ผมผมก็โอเคอย่าไปแข่งเขาเลยดีกว่านะครับผมว่า
อย่าไปแข่งเลยนะเดี๋ยวจะถูกอาจารย์ลีน่าแบบว่าอุทิศคลิปให้เราอีกหนึ่งคลิปนะฮะ
ครับผม
ฮะเออ
อาจจะถึงคุณกรีนนะครับ
ถึงคุณกรีนน่ะไอ้กรีนที่ตัวดำน่ะไม่ใช่นะ
อ่ะ อ่า อารมณ์ประมาณพี่จอห์นวินยูนะเดี๋ยวคุณอาจจะมีเรื่องมีราวได้นะครับผม
ใช่ก็
จบแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
จบแล้วครับผมก็ช่วงสองปีคือตั้งแต่ออกมาหลังจากออกมาจากบ้าน เอ เอฟ เจ็ด อย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ได้มีโอกาสลองงานหลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกแบบส่วนใหญ่จะเป็นเน้นหนักด้านพิธีกร
เออ ครับ
พวก วี เจ พวกพูดพูดพูดอะไรอย่างงี้มากกว่าไม่ค่อยได้ร้องเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าจริงๆเรื่องร้องมันมันต้องอาศัยเวลา
อืม ครับ ครับผมแต่กรีนเป็นคนที่พูดเก่งนะพูดแล้วน่าฟังมากเลยนะ
นะฮะ โอ้เดี๋ยวคิวมากเลยขอบคุณครับผม ฮะ
อันนี้ผมนี่ดัดเองหรือว่ามันหยิกอยู่แล้วเนี่ย
อันนี้ผมคือจริงๆผมกินหยิกนะ
ผมหยิกเลยนะเจ็บไหมครับ
ใช่ ไม่เจ็บ อันนี้คืออะไรต้องตลกหนึ่งทีนะฮะ
เรื่องตึง
เออซึ่งซึ่งเขาเรียกว่าอะไรก็ก็อย่างที่บอกไปว่าพอเรียนหนักมากๆเราเลยไม่มีเวลาปลีกตัวมาทำเรื่องเพลงฮะ
ครับผม ครับ
ก็เลยพอหลังจากเรียนจบเมื่อตอนพฤศจิอ่าเมื่อตอนตุลาพฤศจิที่ผ่านมา
ครับผม
ก็เลยได้คุยกับพี่ๆทาง True Fantasia ถึงเวลาแล้วแหละที่เราต้องกลับมาทำเพลงทีนึงแล้วเพราะว่า
อืม ครับ
คนดูนอกจากว่าคิดถึงเราเองก็คันปากอยากร้อง
ครับ
ฮะเห็นไมโครโฟนแล้วอยากจะ แหมขึ้นไปแดนแดนตลอดเลยหลังๆมาได้แต่จับไมค์แล้วพูดตามสคริปต์อย่างเดียว
เออ ครับ ครับผม
คราวนี้จะได้ร้องมั้งก็ดีใจมากที่จะได้กลับมาร้องเพลงทีหนึ่งครับผม
ครับ ครับผมไงก็ได้เนี่ยเป็นเพลงที่เป็นเพลงรูปแบบไหนครับโดยส่วนตัวแล้วเรามีส่วนร่วมมากน้อยขนาดไหนฮะ
ฮะก็มีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะครับผมเพราะว่าตั้งแต่ขั้นตอนการเริ่มเลยมันต้องแชร์ไอเดียอยู่แล้วครับผม
ครับ อืม
พี่ๆที่ True Fan ก็ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมากในการที่จะอยากฟังไอเดียเราว่าเราอยากได้แบบไหนอยากได้เนื้อเพลงแบบไหนสไตล์ประมาณไหนอะไรต่ออะไรยังไงฮะ
ครับ อืม ครับ
เราก็ลองเสนอเสนอไปกรีนก็เสนอไปว่าหนึ่งละอะไรอยากได้ sound สดเพราะว่าเพลงที่ที่ที่ส่วนใหญ่กรีนฟังนะฮะมันจะเป็นพวก
ครับ อ่า
เครื่องเป่าซะเยอะ
ครับผม
ฮะแล้วก็จะมีความสดจะจะไม่ค่อยใช้เครื่องดนตรีสังเคราะห์
ครับ
ซึ่งก็เกิดขึ้นกับเพลงไงก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเราพยายามที่จะเลี่ยงเอาเครื่องดนตรีสังเคราะห์ให้ไปน้อยที่สุดนี่คืออะไรคะชาปั่น
อืม ครับนี่คือฉากอะไร
คชาอะไร
นี่คืออะไรฟิตเนส
ปั่นจักรยานรอนะฮะ
ผมกำลังใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับผมปั่นจักรยานอากาศรอคุณสัมภาษณ์อยู่
อ่า
อ๋อ
อ่า
ไง
อ๋อคิวมากอ่าก็ก็นั่นแหละฮะก็
โอเคโอเค
ทีนี้พอพอเราได้แชร์ไอเดียของเราไปปุ๊บ
ครับ
ขั้นตอนการทำเรื่องของเนื้อร้องเนื้อร้องก็มีการปรับให้มันเข้าปากกับเรามากขึ้น
อืม ครับผม
อะไรที่เราลองรู้สึกว่าเขินรู้สึกว่ายังไม่ใช่เราที่สุด
อืม
พี่ๆเขารวมถึงทีมทำเพลงเองก็
ครับ
โอเพนเต็มที่อยากได้ตรงไหนคุยเลยบอกเลย
อืม คุยเลยเป็นตัวของกรีนมากที่สุดก็ว่าได้
อ่าเขาจัดให้เราได้ทุกอย่างเลย
ครับผม
คิวต์มากครับ
คิวมากนะฮะโอเคครับหนุ่มกรีนหลังจากที่คุยกับหนุ่มกรีนแล้วมา
อ่า
หนุ่ม Kacha ครับผมถามกันก่อนดีกว่าซิงเกิลแค่ของปลอมๆอย่างฉันนะฮะแค่ของเลียนแบบก็ประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียวนะครับตอนนี้มาปล่อยกับอีกหนึ่งซิงเกิลนั่นก็คือเพลงบ่ายสองนั่นเองครับ
ครับผม อ๋อ ครับ บ่ายสองครับ
พูดหน่อยดีกว่าครับว่าเพลงนี้นี่นะครับเป็นมีความเป็นตัวตนของหนุ่ม Kacha มากน้อยขนาดไหนครับ
เพลงนี้มีความเป็นตัวตนของผมมากน้อยขนาดไหนใช่ไหมครับเพลงนี้อยากจะบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งมุมของตัวผมครับที่ถ่ายทอดออกมาให้ท่านผู้ฟังให้คนฟังได้ฟังกันครับ
ครับ อืม ครับผม
เพราะผมคิดว่าคนหนึ่งคนเนี่ย
อืม
มีอารมณ์หลายด้านมีอารมณ์หลายมุมครับผมก็เลยหยิบยก
ครับ อ่า
อารมณ์หรือมุมด้านนี้ของผมออกมาให้ทุกคนได้ได้เห็นได้ฟังกันนะฮะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับร่วมงานกับพี่ว่าน
โอ้โหเป็นยังไงบ้างร่วมงานกับพี่ว่าน
เป็นไงบ้างคุณว่านธนกฤษของผม
ตอนนี้คุณว่านก็บวชเป็นพระ
พระ
บวชโอ้ย
อยู่นะครับ
ว่านพระว่าน
โอ้ยไม่ได้เราต้องบอกว่าพระว่านนะ
หลวงพี่หลวงพี่
หลวงพี่ว่านฮะ
หลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่ เออเออเป็นไงบ้างครับผมหลวงพี่ว่าน
ก็ ได้ร่วมงานกับหลวงพี่ว่านรู้สึกดีใจมากๆครับเพราะว่ามีโอกาสได้เห็นพี่เขาตามเวทีคอนเสิร์ตแล้วก็ฟังเพลงพี่เขาที่อยู่ในอัลบั้มแต่
ครับ อืม ครับ
ใครจะคิดว่าวันหนึ่ง Kacha จะได้มีโอกาสมาทำงานกับพี่หลวงพี่ว่านมืออาชีพขนาดนี้
อืม ครับ เขาเป็นคนที่ความรู้สึกอะไรของเขาเนี่ยลึกซึ้งมากกว่าที่เรามองด้วยนะ
พี่อ่าหลวงพี่ว่านนะครับเป็นคนที่มีความรู้สึกละเอียดอ่อนมากทุกๆทุกๆตัวโน้ตหรือทุกๆอ่า
อ่าหลวงพี่ว่าน ครับ อืม
คำที่เขาใส่ลงไปในเพลง
ครับ
ทำให้แบบคนฟังสามารถสัมผัสได้หรือเห็นอีกมุมมองหนึ่งที่แตกต่างออกไปฮะ
อืม ครับผมแน่นไหมครับผมกว่าจะได้ออกมาเป็นบ่ายสองนะครับ
นานไหมกว่าจะได้ออกมาเป็นบ่ายสองใช่ไหม
Kacha ต้องพูดกับพี่ว่าเอ้ยหลวงพี่ว่านบ่อยปะหรือว่าต้องพี่ครับผมอยากจะได้เพลงแนวนี้ครับตัวตนของ Kacha ผมอยากจะได้แบบนี้ครับอะไรเงี้ยฮะ
ส่วนใหญ่ก่อนหน้าที่จะเจอกับหลวงพี่ว่านทางทีมเพลงของผมก็ได้ส่งเขาเรียกว่าส่งโปรไฟล์ของผมให้หลวงพี่ว่านได้
ครับ
ได้ดูแล้วครับว่า Kacha เนี่ยเป็นคนประมาณไหนสามารถทำอะไรได้บ้างประมาณไหนก็คือแบบรู้ข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆครับผม
ครับผม อืม ครับ
แล้วก็มีการมาคุยแลกเปลี่ยนกันนิดหน่อยก่อนจะออกมาเป็นบ่ายสอง
ออกเป็นบ่ายสองนะครับผมก็เป็นหนึ่งเพลงที่ลึกซึ้งนะนะ
เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมคิดว่าเหมาะสำหรับคนอารมณ์ดี
ครับ
ครับผมหรือใครที่กำลังอารมณ์ไม่ดีคุณลองฟังดูรับรองคุณจะเปลี่ยนมาเป็นคนอารมณ์ดีทันที
เออแล้วไงก็ได้ของคุณล่ะครับคุณกรีนครับผมเหมาะกับคนประเภทไหนครับเพลงนี้
เหมาะกับคนทุกประเภทครับเพราะว่าเราทำเพลงเหวี่ยงแหมา
ครับ
คือจริงๆเนี่ยเนื้อเพลงมันพูดถึงความไม่สมหวังในความรักความเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ถูกเลือกอ่ะเราเป็นคนรักที่ที่ที่
<laughs> ครับผม
ให้รักเขาไปแล้วบางทีเขาไม่รักเราตอบอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ
ใช่แต่ว่าด้วยความที่เราเข้มแข็งมากเหลือเกิน
ครับผม
เราก็จะต้องบอกกับตัวเองว่าไงก็ได้
เออ
อ่าเธอจะรักไม่รักเธอจะไปเธอจะมาเอาไงก็ได้เรา
อืมไงก็ได้
อืม
ชิวๆอยู่ละ
ในชีวิตจริงคุณเป็นคนแบบนั้นไหมครับไงก็ได
เอาจริงๆก็มีมีมีส่วนมีส่วนตรงอยู่บ้าง
้ อ่า
คือเป็นคนแบบสบายๆบวกๆนะฮะ
ครับผม ครับ
ไม่ไม่ค่อยจะมานั่งซีเรียสคิดมากแต่ถึงเวลาคิดมากก็คิดหนักนะ
ครับ
แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ มันก็มันก็มีความเป็นตัวเองอยู่เยอะ
ครับ
ทั้งความสนุกสนานความสดใสอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งเพลงนี้ได้พี่ฟอร์ดศพชัย
ครับผม
มา produce ให้ครับผม
ครับผมร่วมงานกับพี่ฟอร์ดเป็นไงบ้างครับ
สนุกมากเพราะว่าพี่ฟอร์ด
พี่ฟอร์ดดุปะ
จริงๆดูเหมือนดุเนาะ
เออ
เออมีพี่อู๋ธนาธรด้วย
ครับผม
ฉันคงทนไม่ได้เหมือนฉันเองที่เคยเจอสายตาที่ชายเย็นและเย็นชาจากเธอที่ทำให้เสียใจ ช้ำเกินทน จนปวดใจ จะรักหรือไป จะเอายังไงก็ได้ รู้ว่าเธอต้องการให้ฉันบอกว่ารักจะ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 รอแค่เธอแต่ฉันหมดความต้องการเธอไปแล้ว 'Cause I don't care I have to say no เพราะฉันเจ็บพอแล้วปล่อยวางให้จบไป ไงก็ได้รักหรือไปจะเอายังไงก็ได้ฉันไม่แคร์และจะไม่ต่อแยอีกต่อไป ไงก็ได้พูดตามตรงฉันคงทนไม่ได้เหมือนฉันเองที่เคยเจอสายตาที่ชายเย็นและเย็นชา จากเธอที่ทำให้เสียใจ ช้ำเกินทน จนปวดใจ จะรักหรือไป จะเอายังไงก็ได้ อยากให้เธอรู้รู้ที่ผ่านมา ใจมันต้องช้ำช้ำเพราะเธอไปเท่าไรแล้ว ไงก็ได้รักหรือไปจะเอายังไงก็ได้ฉันไม่แคร์และจะไม่ต่อแยอีกต่อไป ไงก็ได้พูดตามตรงฉันคงทนไม่ได้เหมือนฉันเองที่เคยเจอสายตาที่ชายเย็นและเย็นชา ไงก็ได้รักหรือไปจะเอายังไงก็ได้ฉันไม่แคร์และจะไม่ต่อแยอีกต่อไป ไงก็ได้พูดตามตรงฉันคงทนไม่ได้เหมือนฉันเองที่เคยเจอสายตาที่ชายเย็นและเย็นชา จากเธอที่ทำให้เสียใจ เธอเคยรู้บ้างไหม ฉันเสียใจ เธอจะไปกับใคร จะเอายังไงก็ได้ OK Hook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  The station for the hooks people.
เรื่องดนตรี ก็เต็มที่ เรื่องกีฬา ก็เต็มที่ เรื่องสาวๆ ไม่ต้องห่วง วี เอ็ม Plus ตอบทุกโจทย์ของความแมนให้กับคุณ
วี เอ็ม Plus จัดสมดุลให้กับชีวิตคู่ ขยายเวลา ประทับใจ ปลอดภัย ไร้กังวล
ซื้อได้ที่ร้านวัตสันทุกสาขาทั่วประเทศ สนใจโทร ศูนย์ แปด สี่ สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง คุณคุณของผมอะยาว และทำได้นาน ไม่เชื่อลองดูไหมครับ
ไอ้โรคจิต
เฮ้ย อะไร ผมแค่จะชวนไปเล่นเกมนี้ Hook Racing แค่ทำเสียงบรึ้นให้ยาว บรึ้นให้นาน ก็มีสิทธิ์ลุ้นเงินรางวัล สามพัน บาท
กิจกรรม Hook Racing ลงทะเบียนพิมพ์ดีตามด้วยชื่อและจังหวัดส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งแปดแปดศูนย์ ติดตามกติกาการเล่นเกมแบบละเอียดได้ที่ OK Hook ทุกช่วงดีเจ
สวัสดีครับ รับเมนูอะไรดีครับ
ขอ Asian lasagna ค่ะ อีกอย่างคือ inter deluxe ค่ะ
รอสักครู่ เดี๋ยวจะส่งให้ถึงหูเลยครับ
And as long as I got my suit and tie, I'ma leave it all on the floor tonight.
สั่งเมนูเพลงฮิตโทรมาเลย ศูนย์ แปด แปด สี่ เก้า หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เอส เอ็ม เอส สี่สองสอง หนึ่งแปดแปดศูนย์ หรือว่าจะสั่งออนไลน์ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอเคฮุกคลับ ขอบคุณที่ใช้บริการมากๆครับ
คุณยังจำความประทับใจตอนที่คุณได้ของขวัญวันเกิดชิ้นแรกได้ไหม
คุณยังจำความประทับใจตอนที่คุณเข้าเรียนมหาวิทยาลัยครั้งแรกได้หรือเปล่า
แล้วเรื่องนั้นล่ะ คุณยังจำความประทับใจนั้นได้ไหม
วี เอ็ม Plus ช่วยรักษาความประทับใจ นั้นให้อยู่กับคุณ ผลิตภัณฑ์บำรุงร่างกายสำหรับผู้ชาย
วี เอ็ม Plus จัดสมดุลให้กับชีวิตคู่ ขยายเวลา ประทับใจ ปลอดภัย ไร้กังวล ซื้อได้ที่ร้านวัตสันทุกสาขาทั่วประเทศ หรือโทร ศูนย์ แปด สี่ สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในระบบ Android เข้า Play Store search หา Radio OK แล้วกดดาวน์โหลดเลย
โอเคฮุกมาแวว
มาแล้วกลับมาคุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้อยู่กับผมตนตาแล้วก็หนุ่มกรีนแล้วก็หนุ่ม Kacha นะครับผมมาส่งเสียงอีกทีนึงครับหนุ่ม
นั่นคือส่งเสียงใช่ไหมครับ
ก็พี่เขาเขาบอกให้ส่งเสียงนะ
กรีนนี่ตัวจริงเนี่ยโอ้ย
ดีมาก Kacha ทำดีมาก
มาพบกลับมาเมื่อกี้ได้ฟังกันไปแล้วนะครับสำหรับเพลงใหม่ล่าสุดของหนุ่มกรีนนะครับกับเพลงไงก็ได้ เหมาะมากสำหรับทุกคนนะครับผม
ครับผม
มาตอนนี้ถึงคิวของหนุ่ม Kacha กันบ้างดีกว่าครับหนุ่ม Kacha ครับผมพูดถึงอ่ะทั้งสองคนเลยดีกว่านะครับจะไม่น้อยหน้ากัน
ครับ
เอ็ม วี ตอนนี้ทั้งสองเพลงเนี่ยไปถึงไหนกันแล้วครับ
เอ็ม วี ตอนนี้ของ Kacha นะครับเพลงบ่ายสองปล่อยออกมาให้ทุกๆคนได้ชมกันเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
ก็สำหรับตัว เอ็ม วี ก็จะเป็น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Kacha เนี่ยจะไปเป็นแฟนคลับคนอื่นละ
เออ
ก็ต้องอยากเจอเขาอะชอบเขาก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ใกล้ชิดเขาครับก็เลยทำการปลอมตัว
ครับ
ปลอมตัวเป็นมอเตอร์ไซค์วินเพื่อไปดักเจอเขา
ครับผม
ปลอมตัวเป็นเจ๊ช่างทำผมซาลอนเพื่อไปนั่งทำผมให้เขา
เออ
แล้วก็ปลอมตัวเป็นอาม่า
ครับ
ซึ่งหลายๆคนชอบมากเพื่อจะรอเขาจูงมือข้ามถนน
อ๋อ รู้สึกว่าเอ็ม วี ตัวที่แล้วเนี่ยคุณก็ไปแอบรักคนอื่นนะครับ
ใช่ครับ
ในชีวิตจริงคุณแอบรักใครอยู่ครับตอนนี้
ในชีวิตจริงแอบรักใครอยู่ใช่ไหมครับ
พูดไปสิ Kacha
พูดไปสิ
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับสาวๆคนไหนที่ฟังอยู่แล้วก็คุณสบายใจได้เลยนะครับ ผู้ชายคนนี้ยังคงบริสุทธิ์อยู่นะครับผมหัวใจ
อุ้ย ตายอุ้ยตาย
ผู้ชายคนนี้ยังคงหัวใจยังว่างอยู่นะครับสาวๆทั้งหลายนะครับ แล้วคุณล่ะครับหนุ่มกรีนครับ
ครับผมผมก็ดีมากครับผม
เอาบอกเขาไปสิ
ไม่มีอะไรไม่มีก็จะให้มีอะไรล่ะคนมันไม่มีอะไร
อ่าเพราะฉะนั้นหนุ่มกรีนก็เหมือนกันนะครับ ทุกคนครับยังบริสุทธิ์อยู่นะฮะ
ยังบริสุทธิ์อยู่นะฮะสเปคก็จะแบบคนเยอะหน่อยนะครับ ไม่ใช่แบบว่าขี้เลือนขี้ลาขึ้นอย่างนี้ไม่เอา คนไม่ลาไม่ใช่หมานะ
สิงโตหรือเปล่า
โตหรือเปล่าคุณพูดหน่อยนะ
ตะกี้ถามถึง เอ็ม วี
เอ็ม วี ครับผม
เอ็ม วี ครับผมก็ตอนนี้ของกรีนก็ออกมาแล้วเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ปล่อยมาได้สักพักหนึ่งแล้วตอนนี้
ครับ
ก็กำลังอ่าเขาเรียกว่าอะไร ก็ลุ้นอยากให้ทุกคนได้ชมกันเยอะๆครับผมเพราะว่า
ครับ
อ่าโทนของ เอ็ม วี สนุกมาก
ครับผม
สดใสสีสัน โอ้โหจี๊ดจ๊าดนะฮะสนุกสนานครับผม เพราะว่าเราพยายามดีไซน์ให้มันให้มันสว่างสว่างเข้าไว้
ครับผม
เพราะถ้ามันมืดมืด dark dark นักร้องจะระทมทุกข์มาก
คุณอาจจะหายไปจากเฟรม
อาจจะหายนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยจัดเต็มเลยเหลืองแดงเขียวม่วงฟ้าครามน้ำเงินจัดเต็มนะฮะ แล้วก็เอ่อที่สำคัญคือด้วยตัวเนื้อเพลงของเราด้วยตัวของสไตล์เพลงเราเนี่ย
ครับ
มันเป็นวินเทจอยู่แล้วมันเป็น
อืม
mambo อย่างตะกี้ที่เราบอกไป เพราะฉะนั้นเอ่อ เอ็ม วี ก็จะออกมาในรูปแบบเดียวกัน ก็คือจะมีความย้อนยุคจะมี extra เต็มไปหมดเลยฮะสิบกว่าคนทุกคนก็ใส่ afro หมดเลย
อืม
นะฮะแล้วก็เป็น costume ก็จะสนุกอ่ะคือผู้ชายกับนุ่งขาบานรองเท้าส้นตึกผู้หญิงก็เป็น
ย้อนกลับไปในสมัยก่อนนะครับ
ใช่ใช่ใช่ผู้หญิงก็จะเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรเป็นเออชุดแสกชุดเดรสสั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ย้อนกลับไปซุกซิกเอ่อยุค หกสิบ หกศูนย์อะไรประมาณนั้นนะครับ
seventy ใช่ถึง eighty แบบว่ามีแบบดิสโก้เบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับรับรอง
ดูเถอะดูเถอะนะฮะ
ดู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 นะฮะ
นะนักร้องจะได้แบบมีกำลังใจตอนนี้
อ่ะ
ถูก
กำลังลุ้นมากวันนี้เพิ่งแตะสองแสนไปเมื่อเช้าดีใจมาก
โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ปลื้มปิ่มนะฮะนี่คือนั่งปั่นไปแสนเก้านะฮะ
ครับ
โอ้ย
คนเดียว
คนเดียวนั่งปั่นไปแสนเก้าที่เหลือหนึ่งหมื่นแบบกระจาย
ตอนนี้อยากจะให้คุณมาจ้องตากับกรีนมากเลยนะครับตาลอยเลยนะครับทุกคนครับ
ฮะ คือบ้าอะไร
เพราะว่าคนเดียวปั่นไปแล้วแสนเก้านะครับ
ใช่ใช่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนไปช่วยกันปั่นหน่อยนะฮะนี่กล่าวว่า
เออ ครับผม
Kacha เขาบอกว่าอะไรนะของเขาเขาถึงล้านวิว
ของผมมีพันธสัญญากับแฟนคลับไว้ครับว่า
ครับผมเท่าไหร่ครับ
ฮะ
ถ้า เอ็ม วี ของผมถึงล้านวิวปั๊บทุกคนจะได้เห็นผมแต่งเป็นอาม่าอีกครั้งหนึ่ง
อาเพราะฉะนั้นเหล่าบรรดาแฟนคลับถ้าคุณฟังอยู่แล้วก็รีบไปปั่นกระแสเลยนะครับ
เออ่
เอ็ม วี เพลงของหนุ่ม Kacha บ่ายสองเนี่ยครบล้านวิวเมื่อไหร่คุณได้เห็นอาม่า
จะแต่งเป็นอาม่า
คุณจะเห็นอาม่าใน
Kacha แน่นอน
Socialcam แน่นอน
ส่วนของกีนะถ้าเกิดไงก็ได้ครบล้านวิวนะฮะจะได้เห็น
อ่า ครับ แก้ผ้านะ
Kacha Kacha จะแก้ผ้านะฮะ
เดี๋ยวคุยกันเมื่อไหร่
ไม่ต้องคุยกันเรื่องนี้ไม่ต้องคุยไม่แปลก
เออ หนุ่มกรีนหนุ่มกรีนถ้าของคุณครบล้านคุณจะทำอะไร
อ๋อถ้าของผมครบล้านนะฮะผมก็จะ ทำอะไรดีอะ
เป็นอาม่าไหม
เป็นอาม่าเป็นอาม่าเดี๋ยวจะไปขอเป็นอาม่า featuring กับ Kacha แล้วกัน
เออเป็น
จะเอาคลิป Kacha featuring มาแชร์
เออเพราะฉะนั้นเหล่าบรรดาแฟนคลับทั้งหนุ่มกรีนแล้วก็หนุ่ม Kacha นะครับอย่าลืมไปปั่นกระแสด้วยแล้วกันนะครับใน
ฮะ
YouTube หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็ไปขอก็ได้
แชร์
YouTube Play ที วี นะครับก็เป็นหนึ่งช่องเพลงครับผม
ใช่
อย่าลืมนะครับขอกันด้วยแล้วกันเห็นวันนี้เอากีตาร์มาด้วยโชว์กันใช่ไหมฮะ
แชร์เยอะๆฮะ
featuring กันไหม
ครับ ตอนแรกผมกะว่าจะถือมาเท่ๆนะ
เออ
เออ
แต่ไม่ได้ละต้อง
ไม่ได้ไม่ได้แล้วโชว์กันหน่อยโชว์กันหน่อยมา
ต้องโชว์หน่อยละ เลย
ตึงตึง
ฮัลโหลโลโลโล
ได้อยู่ได้อยู่
มา
คิดถึงเธอในตอนเช้า คิดถึงเธอในตอนสาย คิดถึงเธออีกทีสักช่วงบ่ายสองได้แอบมองถึงตอนเย็นค่ำลงเอาอีกแล้ว เที่ยงคืนยังหวั่นไหว แค่เธอคนเดียวแสนยิ่งใหญ่เธอรู้สึกไหม ว่าฉันรักเธอหมดใจ
และคนที่ได้ไปต่อในครั้งนี้กับ True Can Be Fan ที่เชียร์
คือคือ
คิดถึงไหมคิดถึงอารมณ์แบบนั้นไหมครับ
คิดถึงคิดถึงแต่คิดถึงอาต้อยมากไม่ได้เจออาต้อยมานาน
นึก
เออ
ใช่
คุณได้เจอไหม
เจอผมเจอครับ
ไม่ได้เจอเลยอ่ะทำไมล่ะทำไมเราไม่ได้เจออาต้อยล่ะ
เจอ เออ
ผมเจอตอนตามงาน
โอ้สองปีแล้วฮะคิดถึงบรรยากาศบนเวทีมาก
ครับผม คิดถึงใช่ไหมครับบรรยากาศนะครับมันเป็นบรรยากาศที่ตื่นเต้นมากนะใครไม่ไปอยู่บนเวทีเนี่ยคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าอารมณ์นะตอนนั้นเหงื่อเต็มมือนี่มันเป็นยังไงนะฮะ
ลุ้นใช่ ใช่แล้วก็เนาะมันมีความสับสนประดังประเดเข้ามา
ใคร
ครับ
ในช่วง
จะเอ้ยใครเราหรือเพื่อนเพื่อนหรือเรา
ใครจะออกเพื่อนจะออกนี้ดีใจหรือเสียใจครับเพื่อนจะออก
เออเออ
ใจหายสิ
ใจหายนะ
ใจหายทำไมทางนี้ดีใจล่ะเพื่อนออก
อ้าว
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น ฮะก็คิดถึงเนาะ
ครับผมมีเด็กๆฝากคำถามมา
อืม
ครับ
พี่ Kacha พี่กรีนคะซัมเมอร์แบบนี้คิดถึงอะไรกันบ้างคะ
ครับ คิดถึงหนูไงลูกอ่ะ
โอ้ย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 
อีหนูเอ้ยอีหนู คิดถึงอะไรบ้างอะ
summer อย่างนี้เหรอฮะ
summer summer
summer อากาศร้อนๆอย่างนี้เหรอครับ
มีนาแล้ว ครับผม
เราน่าจะคิดถึงทะเล
เออถูกต้องถูกต้องกำลังจะพูดถึงว่าเราคิดถึงชายทะเลบิกินี่อย่างนี้
ทะเล บิกินี่ไหม เออน่าสนใจไหม
อ่า
คิดถึงทะเลคิดถึงเขาเรียกว่าต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าว
คิดถึงน้ำมะพร้าวเย็น
กินจะผูกพันกับต้นมะพร้าวมากเพราะปีน
ครับผม
ๆปีนบ่อยนะ
บ่อยมาก ปีนบ่อยมากบางทีแบบแม่
หนุ่มกรีนคุณทำร้ายตัวเอง
อ่าบางทีแบบว่าที่บ้านไงบ้านกินเป็นคนสมุยนะ
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้น
แรงใต้ได้แรงใต้ได้ไหม
แรงได้
แรงได้
แรงได้นะกรองเลยอ่ะ
ร้องเลยนะ
ฮะก็บ้านกินเป็นอ่ายายกินแม่กินลูกก็เป็นคนสมุยหมด
ครับ เออ
จะมีต้นมะพร้าวเด็กๆก็จะฝึกให้ปีนเล่น
ครับ
นี่ดูเชื่อนะฮะ
จริงไหมเนี่ย
ดีเจดูเชื่อไม่ใช่ไหมล่ะครับคุณฝน
ผมผมผมก็เชื่อนะคุณ
ให้เกียรติทางให้เกียรติทางต้นมะพร้าวด้วย
ไม่ใช่แค่ผมนะครับหนุ่ม Kacha เออ
ไม่ปีนนะฮะ
ไม่ปีนใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นคนสมุย
เออเออแต่ว่าเป็นคนสมุยแล้วหน้าร้อนก็คิดถึงคิดถึงสมุย
คิดถึงสมุยอยากกลับบ้านนะครับ
ใช่เอออยากกลับบ้านอยากแบบว่าไปนี่ไม่ได้กลับมาสองปีแล้วฮะแต่จริงๆกินไม่ได้ไม่ได้โตที่สมุยนะคือโตที่กรุงเทพมาตลอดชีวิตแต่ว่า
ครับผม ครับ ครับผม
ก็จะไปเยี่ยมยายอย่างเงี้ยช่วงซัมเมอร์นี่ก็คิดถึงอยากกลับไปเล่นน้ำทะเล
อืม ครับผมพี่กรีนขี้ Kacha ครับผมอยากจะรู้ว่าถ้ามีคนมาติดต่อให้ถ่ายชุดว่ายน้ำในสไตล์ของผู้ชายวินเทจนี่นะครับหนูจะมีโอกาสได้เห็นพี่ Kacha เปื้องท่อนบนไหมคะหรือว่าหนูจะมีโอกาสเห็นพี่กรีนไหมคะ
ฮะ
ตอบคำถามหน่อยครับ
Kacha คิดว่าจะเปลื้องไหม
อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราขอตั้งหลักกับคำถามก่อน
อ่า
ผมถามมาว่ามีโอกาสจะได้เห็นพี่ Kacha นะครับ
เออ
ฮะ
อยู่ในชุดว่ายน้ำ
summer แบบนี้
ฮะ
โอ้โห
คุณสนใจไหม
นี่คิดหนักคือแปลว่าจะเปลื้องนะอย่างเงี้ยคือแปลว่าแต่ไม่รู้ว่าจะ
ดูคุณมีใจนะว่าไหมกรีน
ก็เขาดูมีใจนะจริงๆเขาก็ชอบเปลื้องหรือเปล่า
เออ
เฮ้ย
ชอบหรือเปล่าล่ะ คิดนานนะ
คิดแดนคิดแดนผมว่ามีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นสาวๆเตรียมเทใจนะครับไปปั่นวิวดีกว่า
เตรียมเตรียมดูเตรียมดู
ผมว่ามันไกลจากชีวิตผมมากครับไอ้ถ่ายแบบชุดว่ายน้ำเนี่ย
ของกินนะฮะจากใกล้ชิดกับติดพันกับชุดว่ายน้ำมาก
ครับ
ปกติเขาเปลืองท่อนบนใช่ไหมครับพี่กิน
นะฮะ ใช่
ครับผม
ท่อนล่างครับท่อนล่าง
ท่อนล่างแล้วก็เวลาลงน้ำก็จะลากไก่ตลอด
ว้าย
นะฮะก็จะผูก
นี่คุณเป็นกระต่ายหรือไง
เป็นนกยูงเออคิ้วคิ้วใช่ก็ก็คิดว่าถ้ามีโอกาสนะฮะก็จะแก้ผ้าถ่ายรูปไม่ต้องไม่ต้องให้ใครมาจ้าง
ครับผม
สงสารคนดูนะครับ
จะจะจะถ่ายลงอินสตาแกรมนี่แหละถ้าเกิดยอด follow ไม่พุ่งนะจ๊ะ
เออ
น่าจะโกรธมากทีเดียว
อ่าเอาเป็นว่าใครที่สนใจแล้วต้องรอกันต่อไปแล้วกันนะครับขอให้ทั้งสองหนุ่มเนี่ยเขาไป
เออ ฮะ
fit and firm หน่อยแล้วกันนะครับ
ความจริงช่วงนี้ firm มาก
firm มากใช่ไหม
หน้าท้องมันเป็นลูกๆแล้วฮะ
เออคุณสามารถส่องกล้องได้นะครับหนุ่มๆสาวๆทั้งหลายครับใครที่เป็นแฟนคลับนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายก่อนจากการไปอาทั้งสองคนนี่นะครับฝากผลงานกับเพื่อนๆชาว
ฮะ ยินดีครับ
OK Hook หน่อยแล้วกันครับ
ครับผมเพื่อนๆชาว OK Hook ครับฝากดาวน์โหลดดีกว่าถ้าฟังเพลงของพวกเราสองคนแล้วชอบนะครับ ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยู
ครับผม
ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งที่ครับหยิบโทรศัพท์มือถือของคุณขึ้นมาครับกดสองสี่ตัวครับแล้วโทรออกครับบอกพี่โอเปอเรเตอร์ว่าพี่ครับพี่ครับอยากได้เพลงบ่ายสองกับเพลงไงก็ได้อะครับ
ฮะ ใช่ไงก็ได้กับบ่ายสองถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงก็อย่าไปพูดพี่ครับพี่ครับอย่าเชื่อ
อืม ครับ
Kacha ซะหมดหัดมีสติบ้างเขาให้
อ่า
ต้อง
พูดว่าพี่คะ
อ่า
พี่ครับพี่ครับก็ได้อ่
เออ ฮะก็ขอกันเข้ามาเยอะเพราะว่ามันเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับเราเหลือเกินที่สำคัญอย่าลืมขอกันมาที่
ใช่ครับ
OK Hook
อ๋อ
เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรในมุมมองของศิลปินแล้วเราไม่สามารถ
ครับมันเป็นผลของการแบบกำลังใจแบบแบบ
ถูกต้อง กำลังใจดีมากจริงๆ
หัวใจพองโตมาก
เวลาได้ยินเพลงตัวเองตามคลื่นวิทยุต่างๆนะมันทำให้แบบโอ้โหดีใจมาก
อ๋อ เขาบอกว่าฟังเพลงที่ไหนก็ไม่เพราะเท่ากับได้ยินเพลงตัวเองจากคลื่นวิทยุ
เออ โอ้โห
เพราะฉะนั้นแบบว่านะอย่าให้เราต้องนั่งเปิดแล้วปั่นไปแสนเก้าวิวเลย
ว่า
นะ
<laughs> โอเคครับ
ช่วยกันช่วยกันฮะ
อ่ะดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม Facebook ครับ Facebook
Facebook นะฮะถ้าเกิดเป็นของ เอ เอฟ นะครับผมก็เข้าไปติดตามศิลปินทุกคนกันได้นะฮะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ เอฟ channel นะครับ N สองตัวนะฮะอย่า
ครับผม
N ตัวเดียวเพราะนั่นคือ
อืม
Channel นะ
ครับผม
เออนะฮะ N สองตัวแล้วก็ฝากอีกช่องทางหนึ่งเป็นของส่วนตัวละกัน
อ่าโอเคของพี่ก่อน
ครับ
ครับผมถ้าเป็นของกรีนนะฮะก็ Facebook Twitter Instagram ไอ้เขาเดียวกันหมด <laughs> นะฮะคือ แอท การินกรีน เอ เอฟ เจ็ด G A R W E N G R W E N A F เจ็ด ครับผมการินกรีน
ครับผมอ่ะ Kacha ครับ
เอ เอฟเจ็ด
สำหรับ Kacha นะครับคนที่เล่น Twitter ครับผมมา follow Kacha กันเยอะๆดีกว่าฮะ follow กันได้ที่
ครับ
การีนกรีนเนี่ย
Kacha Kacha สิ
อ๋อเหรอ
นี่คุณอย่าหักเหลี่ยมกันนะฮะ
Kacha K A C H A underscore A F แปดครับผมแล้วใครที่เล่น Instagram นะครับมากดไลค์รูปผมดีกว่าฮะ
ครับผม
ฮะ
follow กันได้ครับที่ K A C H A underscore L O W B A T T ครับ
ครับผมยัง
จะเช็คยอดนะฮะถ้าเกิดวันนี้ยอดวิวเราเพิ่มถึงตอนนี้เท่าไหร่ถ้าถ้าถึงหนึ่งแสนวิววันนี้
แสนวิว
แสนวิวจะเห็น Kacha แก้ผ้าลงอินสตาแกรม
อ๋อ
ผมมั่นใจว่าไม่ถึง
รับรอง
<laughs> ไม่แน่นะจะอย่าท้านะฮะ
เฮ้ย
อย่าท้านะฮะ
โอเคครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณทั้งสองหนุ่มมากเลยนะคร
ขอบคุณคร
ขอบัคุณคร
บขอบคุณมาก
ับ
ับ
ครับโอเคครับ
แล้วเธอจะมองเห็นกันบ้างไหมรู้สึกไหม เธอเป็นเรื่องเดียวที่ทำให้ทุกวัน ของฉันมีรอยยิ้มได้ ความสุขของฉันช่างง่ายได้ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของเธอ อาจดูเหมือนมันไม่มากมาย แต่ฉันตั้งใจทำสิ่งที่เฝ้ารอมีความหมาย คิดถึงเธอในตอนเช้า คิดถึงเธอในตอนสายคิดถึงเธออีกทีสักช่วงบ่ายสอ ได้แอบมองถึงตอนเย็นขันลงเอาอีกแล้ว เที่ยงคืนยิ่งหวั่นไหว แค่เธอคนเดียวแสนยิ่งใหญ่เธอรู้สึกไหมว่าฉันรักเธอหมดใจ เธอหากวันนี้เธอยังไม่สนใจ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มใหม่
สุขกาย สบายใจ กับเรื่องสุขภาพดีๆ ที่นี่ สุขสโมสร สนับสนุนโดย
ออกกำลังนิดเดียวไม่ได้ผล ต้องอดทนเข้มแข็ง